ป้าตัวพี่น้องคนหลายแห่ง ช่องตาอูมานี่ ระวังรถหน่อยนะครับ โอ้ได้เครื่องบิน ได้เครื่องบินเมื่อบาน อะโวคาโด ผมจะให้พี่น้องเบิ้งครับ ป้าตัวนี้แม่นทั้งนั้นครับพี่น้องคนไทยเฮา วันนี้ฟังไทยวันหยุดราชการครับ อะโวคาโดลูกใหญ่เด้อโลจักบาทนี่
โล50 บาทครับ
50 บาทอ้าย
โล50โลหนึ่งบ่แม่นโลบ่นี่
แม่นแบบแต่
ครับประมาณ โลก็มี3ลูก2 กิโลก็มีครับ
มันแก่คันเฮาสั่นบ่ตีมันบ่แก่
โอ้หน่วยใหญ่เถอะวะ
แต่ว่าห้อยแก่ในมันก็สิ
เดี๋ยวกลับมาก่อนลงไปกินข้างล่างก่อน อะโวคาโดครับ ผมมักครับ ซื้อไปให้ลูกสาวกินนำ ซาเล้งก็หลาย บางคนอยากออกกำลังกายก็ ย่างเอา สวัสดี
สบายดี
สาวตุ๊กไปไส
สาวตุ๊กเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่
โอ้น้องเฮ็ดอยู่นี่บ่
แม่
ไปละไปข้างล่างก่อน สาวหลายพี่น้องสาวฝั่งลาว มาผู้ใดก็เลือกเอา เขาสิมาเฮาบ่มาก็แล้วแต่ ดวงไผดวงมันเด้อพี่น้องเด้อ มะอึครับ บักถั่ว ลูกฟักแม้ว มาทางนี้ทรงเงียบๆเนาะ